เอาละค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันเจ้าหญิงเบลคนเดิมอีกแล้วค่ะ เจ้าหญิงคนไหน เจ้าหญิงที่ฉลาดที่สุดในบรรดาพวกเจ้าหญิงหน้าโง่ทุกๆองค์ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันมีแขกรับเชิญพิเศษอีไม่มีมารยาทมึงอยู่แต่หอคอย ไม่มีใครต่อเรื่องไง เราอยู่กับอีลาพันเซลค่ะ สวัสดีค่ะราพันเซลอุ๊ผมสั้นลงแล้วไหนใครตัดให้พูดสิ
จริงๆอ่ะในการ์ตูนอ่ะคือมันผมยาวใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะหมอยยาว
อ่ะ <laughs> อุ๊ยทุกคนคะความลับของราพันเซลคือในการ์ตูนผมยาวแต่ในชีวิตจริงราพันเซลเธอ
อย่าไปบอกใครนะหมอยยาวค่ะ
ฮะราพันเซลใหม่ ยาวจริงไหมโอ้โหกางเกงป่องเลย
อุ้ย
มึงแอบยัดไว้ในกางเกงเหรอ
ก็แม่ให้มาเยอะ
โอ้ก็แม่ให้มาก็โกนบ้างก็ได้คนเรา มันไม่อับเหรอ
ไม่เคยดูอะก็แบบ
ไม่มึงไม่อับเหรอ
บุพาเรืองแสงสอง
เวลา เฮ้ยถือว่า vlog วันนี้ของเรานะคะทำให้เราได้รู้ความลับของเจ้าหญิงลาพันเซลนะคะ ว่าเธอนั้นไม่ได้ผมยาวแต่เธอนั้น
หมอยยาวค่ะ
อ้ายอีดอก รอบหน้าถ้ามึงจะตัดมึงต้องใช้เครื่องตัดหญ้าปะ
กูว่ามันเล็กไปมึง
มึงควรพิจารณาการเล็มออกเลยนะอีดอก เดี๋ยวกูจ้างตัดทรงขนหมามาตัดให้ก็ได้อีสงสาร โอ้จากไปกันเท่านี้ถ้าอยากดู EP ต่อไปกับเจ้าหญิงคนไหนคอมเมนต์มาเลยนะคะ <laughs> ก่อนไปในวันนี้ Q&A ระหว่างเจ้าหญิง ฉันมีคำถามที่เชื่อว่าแฟนคลับหลายๆคนอยากรู้นะลาพันเซล
ว่าไง ว่าไง
เวลานั่งขี้อ่ะเธอสางหมอยยังไง คือแบบเหมือนเวลาฉันนั่งขี้ฉันว่างแบบโทรศัพท์ของฉันก็ทำอย่างเงี้ย อีโอ้สวยจังอะไรอย่างเงี้ยเธอทำยังไงถ้ามันยาวมาก
ก็แบบคือเวลานั่งขี้ใช่ไหมเรา
ฉันรู้แล้ว
ก็ต้องเอามา
เธอถักหมอยเหมือนเน็กติ้งเลยใช่ไหม
ไม่เราต้องเอามาพันคอเว้ย <laughs> เอามาพันคอไว้ก่อนขี้
มึงแล้วถ้าแมลงสาบไต่ออกมาจากขนมึงแล้วมัน
คือกูดูแลทุกวันมึงคือกูร้องเพลง
ดูแลทุกวันก็คือมึงฉีดเชนไร
กูร้องเพลงบุปผาเรืองแสงส่องใส่มอยกูทุกวัน
ถือว่าเป็นคำถามที่ดีและคำตอบที่ดีค่ะ อย่างน้อยเราก็รู้แล้วนะคะว่าราพันเซลนั้นนั่งสางหมอยยังไงเวลาขี้ขอบคุณและจากกันไปเท่านี้ สวัสดีค่ะ